สัตว์ฮะ สามเลยสัตว์ เดี๋ยวกูหน่อยที่ที่หายเลยเฮีย แตกหัว สวนกันดิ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  ตายจริงกันเนี่ย สายได้ยิงเหรอ นี่แค่ไฮไลท์นะครับน้องๆ เดี๋ยวเราไปชมคลิปเต็มกันเลยดีกว่า ไป สวัสดีครับผม สวัสดีครับ สวัสดีคนดูกันด้วยนะครับผม ผมเลวัดสุดนะครับมาดู ตอนนี้คือผมกลับมากับ WarZ Baby Gunner อีกแล้วนะครับมาดูหลังจากที่ผมไม่ได้มานานมากนะครับผม คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปยิงห้าร้อยแบบเยอะๆเลยนะครับผม ยิงห้าร้อยไม่เท่าไหร่นะครับผม อันนี้คือใครอยากดูโปรโมชั่นนะ ก็โปรโมชั่นตามนี้นะครับผม เซตห้าสิบ เซตละห้าสิบ เซตสามร้อยใหม่ แล้วก็เซตห้าร้อยนะครับผม ส่วนเซตสามร้อยใหม่ก็น่าจะดีกว่าห้าร้อยเก่าแล้วนะครับผม ก็คือของใหม่มันก็ต้องดีของเก่าอยู่แล้วเนาะ ของเก่าก็น่าจะปรับกากไปได้เลยนะครับผม ส่วนที่ผมขัดใจก็คือ มันเป็นเซตเนี่ยครับผม เซต เซตประมูลนะ เซตประมูลแอดมินเขาทำแบบเวอร์เกินนะครับผม อันนี้คือผมในในนี้ก็คือผมเองนะครับผม แอดมินเขาทำเวอร์เกินนะ เพราะว่า เซตประมูลอ่ะมันประมูลที่เท่าไหร่ก็ไม่รู้นะ เป็นพันหรือเปล่าไม่รู้นะครับ แต่ที่ว่าห้าร้อยใหม่ห้าร้อยใหม่นะผมห้า ห้าร้อยเติมนารูโตะครับผม ห้าร้อยเติมนารูโตะไหนวะกลุ่มไหนวะ ห้าร้อยเติมนารูโตะเนี่ยครับผมมัน damage สี่ร้อยห้าสิบนะ ส่วนเซตประมูลอ่ะมัน damage หกร้อยห้าสิบนะ ซึ่งมันมากกว่าสองร้อยนะครับผมก็แน่นอนอยู่แล้วเซตประมูลก็ต้องดีกว่านะ แต่ มันดีกว่าไม่เท่าไหร่นะครับผมมันยิงรัวเป็นปืนกลด้วยแหละไอ้เหี้ยมัน มันยิงรัวเป็นปืนกลอ่ะมันมันไม่ใช่อ่ะ เนี่ยมันยิงแบบมันยิงแรงเกินอ่ะมันเนี่ย เนี่ยมันยิงแรงเกินอ่ะยิงเป็นปืนกลอ่ะอะไรวะ เนี่ยดูดิ เนี่ยมันยิงเนี่ยมันยิงแค่เนี่ยยิงแค่แป๊บเดียวเดี๋ยวฟังเสียง เห็นปะ มันยิงแค่แป๊บเดียวออกหกเมตรแล้วอ่ะแบบเกินไปอ่ะครับผมไปเดี๋ยวเราเข้าไปชมไฮไลท์กันเลยดีกว่าไป มีคลิปอยู่แล้ว บวกก่อนนะผมผมมีคลิปอยู่แล้วนะผมก็ต้องบวกก่อน ผม บวกอยู่นะดู มาดิมาดิ อุ้ย ผมต้องตีนายสัตว์ฮะ หลังตัว หัวสามไม่สาดโกส้นตีนหนอยิงหลังหวอ หัวสามพอน้อง หัวสามพอยิงหลังหวอ ถึกจังวะ ไอ้มีเขาแจกถุงถุงเงินหนึ่งวันนะผมก็เลยแบบมาเล่นนะดู มาครับปึ๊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 บอ้าว หัวสามหัวสามหัวสาม กูแตก มันถึกจังวะ ยิงหัวเท่าไหร่ก็ไม่ตายสักที แม่ โอ้โหถึกชิบหายเลย แตก เจอกูหน่อย ยังถึกเลยเย็ดแม่ มันเล่นต่อปะเนี่ยเล่นต่อปะเนี่ย ยิงไม่ตายสักทีสัตว์ถึกชิบหาย อืม อืมอืม อืม อืม ไอ้ที่ยังถึกเลยสัตว์ไอ้ที่ยังถึกเลย ยังถึกเลยสัตว์ โหถึงชิบหายเลยเฮีย แตกหัวสี่เมตรติด สาดเอ้ยกว่าจะตาย แม่งโคตรถึกอ่ะ คนเฮียอะไรถึกชิบหาย เฮียถึกชิบหายเลยสาด
นี่มันเซ็ตเท่าไหร่วะ
แบบนึงแบบนึงขอขอหนึ่งหนึ่งแบบ โอ้ย ตัวชิบหายเลยเฮียมาดิ ตัวชิบหายเลยมาดิ อืม อุ้ยอุ้ยแตกจริงกูแตกจริง แตก <coughs> น้องเองเล่นตุ๊ดจังวะ โอ้ย เล่นตุ๊ดขนาดนี้ก็ต้องตายดิ ตุ๊ดมากตุ๊ดสุดๆเลย เฮ้ยไปไหนวะ เอออืมไปไหนวะ ไปไหนไปไหนเออเออ อะไรของมันวะ เล่นเป็นปะเนี่ย เออ เล่นเป็นปะเนี่ยน้อง โอ้ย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 แตกนะนี่นะ อืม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  โอ้ยโอ้ยโอ้ยกูตายจริงกูตายจริงตอนนี้กูตายจริงตอนนี้กูตายจริง โอ้ยโอ้ยโอ้ยยิงหัวสองนี่เออ เออเออโอ้ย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 จะตายจะตายโอ้ย เออ มาดิสวัสดี สวัสดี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  เออเออ สวัสดี ส่วนกันดิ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  ส่วนกันดิ มึงส่วนกันดิถ้ามึงชนะกูอะนี่โอ้โหแล้วด้วย <laughs> ส่วนกูดิถ้ามึงชนะกูอะ ข้างในเลย เออน้องยังรอต่อคิวอยู่ใช่ไหมล่ะ โอ้ยเล่นมุมนี่ว่าสายเล่นมุมนี่ว่าเราโอ้ยโอ้ย โอ้ยสายเล่นมุมนี่ว่าเราอะ สายเล่นมุมนี่ว่าเราอะ โอ้ยสายเล่นมุมเลยนี่ว่าเราอะเชี่ย เออ อุ้ยอุ้ยตายจริงวะเนี่ยตายจริงวะเนี่ย โอ้ยสายเล่นมุมเหรอดูหน่อยสายเล่นมุมเหรอ เจอกูหน่อย <laughs> สายเล่นมุมต้องเจอกูหน่อย ยิงออกมาเล่นข้างนอกเลยมะ ถ้ามึงจะเล่นมุมขนาดเนี้ย สาดออกมาเล่นข้างนอกดีกว่าวัดเวทข้างนอกดีกว่ามา มาดิ อืม มาดิมาดิ โอ้ยเฮียหลังโล่มึงยังเล่นมุมอีกไอ้สัส แตกไอ้เฮียอย่าเล่นมุมน้องพี่ไม่ชอบ หลังโล่มึงยังจะเล่นมุมอีกเจอกูหน่อย ให้เล่นมุมได้ทั้งวันนะน้องเข้าใจปะ เจอพี่กูมาเลยกูร้องได้หมด เก็บไว้เก็บไว้นะฐานั้นอะ โอ้เล่นมุมบ้าจัดเล่นมุมบ้าจัด หัวสามติดอะไอ้เหี้ยเล่นมุมบ้าจัด <coughs> เล่นมุมบ้าจัดเลยน้อง โอ้ยโอ้ย โอ้ยน้องใจเย็นดิ โอ้ยแม่โทรมา แม่ผมโทรมาว่ะไอ้สัส แม่ผมโทรมาว่ะ นี่อ้อมหลังแม่งเลย หัวหนึ่งหัวสองหัวสามหัวสี่โอ้ย เออเอออืมอืมโอ้โหยิงเวอร์จัดอะ แม่ผมโทรมาว่ะคนดูไอ้เหี้ย ยิงเวอร์ปะล่ะ ยิงเวอร์ปะล่ะ <coughs> กูสาก๊อปชื่อตามมึงเลยนะไอ้สัตว์เพื่อจะได้เล่นกลางๆเหมือนมึง กูเปลี่ยนตัวละครด้วยกูเปลี่ยนชื่อด้วย เปลี่ยนตัวละครด้วยเปลี่ยนชื่อด้วยจะเล่นกลางแม่ง หัวสามติดเวอร์ปะ เวอร์ปะยิงหัวสามติดอะเวอร์ปะผมยอมเปลี่ยนชื่อแล้วก็ยอมเปลี่ยนตัวละครให้แม่งคล้ายๆกันเลยนะเว้ยเพื่อจะได้มาฆ่ามันอะมันจะเออละเวอร์มันยิงเวอร์มันเขียนว่าเวอร์นะคนดู เวอร์ไม่ต้องเวอร์ดิน้องเพราะนี่มันเลวัดสุด มาครับน้อง วะ อืม
เอ้ยเพื่อนจะยิง
ไม่ใช่อะไรวะ
อ๋อน้องกูมานี่หว่า
เอาดิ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 
กูก็ว่าใคร
แตกสามร้อยแตก
ดับชื่อดิ
สามร้อยแตก โอ้โหเส้นพันกันแตก
พี่พี่เขาจะตบไงอ่ะ
ผมไม่ได้ตบผมเส้นสามร้อยมันก็มีคนเล่นสามร้อยอยู่อ่ะ
อ๋อไม่ได้ตบนี่หว่า
ผมมีคนเล่นสามร้อยอยู่ผมก็เล่นสามร้อยตามผมผิดตรงไหนเนี่ย ตรงไหนผมไม่ได้ตบนะไม่ได้ตบนะ
เอ้ยเพื่อนมันก็โหดเพื่อนโหดโคตรเพื่อนเลิฟ
อ้าว ไม่ได้โหดครับน้อง
เพื่อนทำไมเพื่อนคมจังอ่ะเพื่อน
พี่ยิงหัว
ทำไมเพื่อนคมจังอ่ะเพื่อน
โอ้โห โอ้ยโอ้ยโอ้ยหัวสามหัวสี่ อืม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  โอ้ยเอาดิ แตก
แต่กลุ่มยังไม่ยอม